หลอนลี้ลับวันนี้เด็กขายพวงมาลัยสี่แยกไปสระบุรี สวัสดีครับ เรื่องนี้ก็น่าจะเกิดมาประมาณหลายสิบปีที่แล้ว ตอนนั้นผมยังเป็นพนักงานบริษัทแห่งหนึ่งที่กรุงเทพมหานคร ช่วงเวลานั้นเป็นช่วงเวลาที่แย่ของผมมากครับ ครอบครัวผมเกิดปัญหาหลาย ๆ อย่าง และอีกหนึ่งปัญหานั้นก็คือ คุณยายผมได้เกิดอาการป่วยหนัก และต้องรับการรักษา แต่เนื่องด้วยสิทธิประกันของคุณยายได้อยู่ที่จังหวัดลพบุรี ท่านจึงต้องเดินทางกลับไปที่ต่างจังหวัดเพื่อทำการรักษาและรับยาของท่านที่โรงพยาบาล ซึ่งตอนนั้นผมก็เพิ่งจะเริ่มทำงานบริษัทได้ไม่นาน การที่จะลางานก็แสนจะยากซะเหลือเกิน ผมและแม่ได้ตัดสินใจกันว่าวันหยุดวันอาทิตย์นี้จะขับรถไปส่งคุณยายที่โรงพยาบาล และให้คุณน้าที่อยู่ลพบุรีรับช่วงต่อดูแลคุณยายแทน เมื่อไปถึงโรงพยาบาลที่ลพบุรี คุณแม่ก็บอกกับผมว่าจะขอเฝ้าดูอาการคุณยายก่อนสักวันสองวัน และหลังจากนั้นก็ให้ผมตีรถขับรถกลับมารับที่ลพบุรี ผมณตอนนั้นก็ได้บอกกับแม่ไปว่าการที่จะลางานมันไม่ได้ลากันง่ายๆ และวันหยุดวันอาทิตย์ถัดไปผมก็ไม่ได้ลาเพราะผมต้องทำโอครับ ซึ่งตอนนั้นแม่ก็บอกกลับมาว่าตัวแม่เองก็ไม่สามารถลางานได้หลายวัน เพราะฉะนั้นผมต้องมีหน้าที่ขับรถกลับมารับคุณแม่กลับไปทำงาน ไม่อย่างนั้นคุณแม่จะต้องตกงานแน่ๆ ซึ่งหลังจากกลับมากรุงเทพผมก็ดูคิวงานและไปขอลากับทางบริษัท ทางบริษัทก็แจ้งว่าไม่มีคนทดแทน จึงไม่สามารถที่จะอนุญาตให้ผมลาได้ ผมจึงตัดสินใจเดินทางตอนกลางคืน เพื่อขับรถไปรับคุณแม่ที่ลพบุรี โดยระหว่างทางผมขับมาทางเส้นกรุงเทพสระบุรี ตอนนั้นเป็นช่วงเวลาประมาณตี 2ผมขับรถมาถึงสี่แยกพระพุทธบาท ณ เวลานั้นไม่มีรถขับสัญจรไปมาแม้แต่คันเดียว มีรถของผมคันเดียวที่ขับอยู่บนท้องถนน หลังจากที่ผมขับรถมาเรื่อยๆ ก่อนจะถึงสี่แยกสี่แยกหนึ่ง ซึ่งสี่แยกนั้นผมก็จำชื่อไม่ได้ ซึ่งเป็นสี่แยกที่เลยมาจากช่องเขาขาด ห่างมาได้ประมาณหลายกิโล ผมก็มองไปที่สี่แยกไฟแดง ก็เห็นเด็กผู้ชายคนหนึ่ง กำลังยืนขายพวงมาลัย แต่ด้วยระยะทางที่ไกลกัน รถของผมยังไปไม่ถึง แต่แสงไฟของรถได้สาดส่องไปเห็นร่างของเด็กชายคนนั้น ในใจผมก็คิดพันขึ้นมาว่า เด็กคนนี้ขยันจังเลย เด็กขนาดนี้ยังมาช่วยพ่อแม่ขายพวงมาลัยหารายได้ น่าเป็นเด็กที่น่ายกย่องจริงๆ ระหว่างที่ผมขับเข้าไปเรื่อยๆ ระยะทางก็เริ่มเข้ามาใกล้ๆ ผมเริ่มรู้สึกแปลกใจว่าทำไมเด็กคนนี้มีท่าทางแปลกๆ นั่นก็คือ ถือพวงมาลัยอยู่มือเดียวและไม่เปลี่ยนท่าทางเลยแต่ผมก็ไม่ได้คิดอะไรครับผมก็ขับรถมาเรื่อยๆแต่ไม่น่าเชื่อครับสิ่งที่ผมเห็นนั่นก็คือแสงไฟจากตรงสี่แยกไฟแดงตรงนั้นมันค่อนข้างจะสลัวสลัวไม่ถึงกับสว่างมากนักและผมก็ขับรถมาด้วยความเร็วพอสมควร แต่ณตรงถึงสี่แยกไฟแดงณตอนนั้น ไฟแดงเป็นไฟเขียวครับ ผมจึงไม่ได้ชะลอรถแต่สิ่งที่ผมเห็นนั้นก็คือเด็กยืนขายพวงมาลัยไม่แปลกครับว่าเด็กจะยืนขายพวงมาลัยแต่ที่แปลกนั้นก็คือเด็กที่ขายพวงมาลัยนั้นมีเพียงแค่ครึ่งบนครึ่งเดียวแต่ครึ่งล่างไม่มีครับในใจของผมผมก็คิดไปว่าผมอาจจะตาฝาดหรือผมขับรถเร็วความเร็วทำให้ผมมองภาพด้านหน้าไม่ชัดเจนแต่ในใจก็คิดเลยครับว่าเหยียบให้ไวที่สุดไม่ต้องจอดแล้วค่อยไปตั้งสติเอาข้างหน้าจนกระทั่งผมขับรถมาถึงโรงพยาบาลที่ลพบุรีผมก็คิดไปต่างๆนานาว่าสิ่งที่ผมเห็นนั้นเป็นอะไรกันแน่ตาฝาด ผีหรืออะไรกันแน่ ผมก็เก็บความสงสัยเอาไว้ในใจครับและได้รีบขึ้นไปเรียกแม่ที่หอพักพยาบาลผู้ป่วยหลังจากที่แม่ขึ้นรถมา ระหว่างทาง ผมก็เล่าเรื่องนี้ให้แม่ฟังเพราะว่ายังไงยังไงซะทางกลับกรุงเทพจะต้องผ่านสี่แยกนั้นแน่ๆ และเมื่อผมได้ขับรถเข้ามาใกล้ๆจุดที่ผมได้เจอกับเด็กคนนั้นที่มีครึ่งตัวผมก็รีบชี้ให้แม่ดูว่าแม่ครับตรงนี้แหละครับที่ผมเห็นเด็กขายพวงมาลัยมีแค่ครึ่งตัวแต่ทุกๆท่านครับ สิ่งที่ผมเห็นตรงสี่แยกไฟแดงตรงนั้นนั่นก็คือมีศาลไม้เก่าๆเล็กๆตั้งอยู่ตรงสี่แยกซึ่งเล็กมากๆครับอยู่ตรงเสาไฟและอีกอย่างหนึ่งที่เห็นนั่นก็คือพวงมาลัยแห้งๆครับเขาได้แขวนเอาไว้อยู่ตรงบริเวณนั้นเป็นจำนวนมากพอสมควรซึ่งทำให้ผมตัดสินใจได้ไม่ยากเลยครับว่าสิ่งที่ผมเห็นนั้นไม่ใช่คนแน่นอนผมจึงตัดสินใจเหยียบรถสุดกำลังรถที่จะสามารถขับไปได้ความเร็วตอนนั้นไม่ต้องพูดถึงครับผมสติแตกมากเมื่อผมได้เห็นพวงมาลัยและศาลเก่าเล็กๆตรงนั้นซึ่งเป็นจุดเดียวกันกับที่เด็กได้มายืนขายพวงมาลัยแต่มีเพียงแค่ครึ่งตัวแล้วทุกๆท่านล่ะครับถ้าเกิดเจอเด็กขายพวงมาลัยตอนกลางคืนมีครึ่งตัวจะซื้อสักพวงไหมครับทุกท่านมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างสามารถร่วมสนุกแสดงความคิดเห็นได้ที่ด้านล่างคลิปนี้นะครับแต่ก่อนจะกดปิดคลิปไปครับขอความเมตตากดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องหลอนลี้ลับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ